ต่อไปให้ พระสงฆ์พร้อมด้วยโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ทุกๆท่านกำหนดเจริญสติ ไปพร้อมๆกัน ในเช้ามืดวันนี้ เราก็ปรารภความเพียรกันตั้งแต่เช้า โดยอันดับแรกก็อาศัยเสียงสัญญาณระฆัง เรียกให้เราลุกปลุกให้เราตื่นขึ้นมา แต่ถ้าเรามีอุปนิสัย ในการขจัดกิเลสอยู่เสมอ ก็จะลุกตื่นเองโดยอัตโนมัติ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนต้องอาศัยการฝึกฝนเช่นกัน ทำสม่ำเสมอทำเป็นประจำให้มันเป็นกิจวัตร ก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นในภาคเช้าวันนี้หลังจากเราสาธยายมนต์เสร็จ เราก็จะได้ทำความเพียรต่อเนื่อง ด้วยการเจริญภาวนา สำหรับการภาวนาในทุกๆครั้ง ก็ขอให้เราทำความเข้าใจว่าเราฝึกในเรื่องของกำลังใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม จะเป็น กิจวัตรประจำวัน งานที่เราทำ หรือว่างานที่เป็นงานบ้านงานเรือนทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ล้วนแต่อาศัยสติสัมปชัญญะในการทำงานทั้งสิ้น เพราะถ้าขาดสติ คือความระลึกได้ขาดสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมในการทำงาน แม้เป็นงานชิ้นเล็กๆก็อาจจะพลาดได้ ด้วยความประมาทของเรา ยกตัวอย่างเช่นเราตื่นมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ถ้าเราไม่กำหนดจิตเกาะอยู่กับพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ตั้งสติให้ดีซะก่อน เพียงแค่เราเดินเข้าห้องน้ำจากที่เราเคยหยิบแปรงสีฟันยาสีฟันเข้าไปในห้องน้ำทุกวัน แต่อยู่ดีๆมันก็ลืม คือมันลืมขึ้นมาได้ชั่วขณะ ก็เพราะเราประมาทพลาดพลั้งขาดสติ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันทุกวันเป็นประจำ เราก็ยังลืมได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าสติสัมปชัญญะเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้น ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ฝึกฝนเอา ทีนี้ในส่วนของกำลังใจจึงเป็นเรื่องใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเราต้องทรงอารมณ์ ปัจจุบันให้ได้การฝึกสมาธิก็จะสอนเรื่องการอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ให้เราหวนรำลึกไปถึงอดีต เวลาเราจะหวนรำลึกเพียงแค่คิด มันก็ย้อนกลับไปได้ เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี เป็นสิบปี เป็นยี่สิบปี ก็ย้อนรำลึกกลับไปได้ แต่ถามว่าเราจะกลับไปแก้อะไรที่มันเกิดขึ้นในอดีตได้ไหม มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้ ขณะเดียวกันในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น บางคนก็มีการวางแผน หรือมีการปรุงแต่งขึ้นมา ภาษากรรมฐานภาษาพระท่านใช้คำว่าการปรุงแต่ง ว่าในอนาคตอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเราจะทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไร เราอยากจะได้อะไร เช่นอยากจะเป็นคนที่มีหน้ามีตามีตำแหน่งสูงๆมียศถาบรรดาศักดิ์ มีลาภ มีเงินมีทองมากมาย อย่างนี้ก็เป็นการวางแผน เป็นการตั้งความปรารถนาข้างหน้าในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่นกันอดีตก็ดี อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ดี มันยังไม่เกิดเราก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรแน่นอน กับสิ่งที่ ยังไม่เกิดขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือปัจจุบันขณะ ปัจจุบันเราทำอะไร คือเราคิดอะไร เราพูดอะไร ก็ใช้สติไปจับอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับการกระทำ อยู่กับคำพูด อยู่กับสิ่งที่เราได้คิดทบทวนอยู่ในขณะนั้นเดียวนั้น เรียกว่าทรงอารมณ์อยู่กับปัจจุบัน แต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่ว่าเอากิเลส เอากองทุกข์เข้ามาสะสมไว้ที่ใจ เช่นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอยู่กับปัจจุบัน แต่เราก็ไปคิดถึงเรื่องของรักโลภโกรธหลง อยู่ทุกวันอยู่ทุกขณะ ก็เท่ากับเราจมปลักอยู่กับกองทุกข์กองกิเลสอยู่ตลอดเวลา แบบนี้ก็ยิ่งทำให้กำลังใจของเรานั้นถดถอยลง จากที่กำลังใจของเราอยู่ใกล้พระรัตนตรัย ก็จะทำให้กำลังใจของเรานั้นถอยห่างออกไปจากพระรัตนตรัย ทีละนิดทีละนิด เมื่อไม่มีพระรัตนตรัยเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน ทีนี้อันตรายต่างๆที่อยู่รอบตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งรักโลภโกรธหลงก็จะเข้ามาแทนที่ ฉะนั้นเราจึงเห็นคนมากมายในปัจจุบันนี้ กระทำความผิดได้อย่างง่ายดาย ก็เพราะการกระทำคำพูดหรือความคิดนี่แหละ อาศัยกิเลสเป็นตัวนำในการกระทำความผิด เมื่อเราเห็นโทษเห็นภัยของ กองทุกข์กองกิเลสต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันเปรียบเสมือนไฟ ที่เผารนใจของเราอยู่ตลอดเวลา เราจะไปยุ่งเกี่ยวกับมันทำไม ไฟมันเป็นของร้อนเพียงแค่เราเอานิ้วของเรา ไปอิงกับไฟไปผิงกับไฟมันก็รู้สึกร้อนมากมายแล้ว ไฟมันเป็นของร้อนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกิเลสต่างๆก็เปรียบเสมือนกับไฟ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว พยายามหลีกออก จากกองทุกข์กองกิเลสต่างๆเหล่านี้ ด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราใช้กันอยู่ในขณะนี้ ก็คือการประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เราใช้ชีวิต หลังจากที่เราได้ สวดมนต์สาธยายได้ฝึก ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ก็ต้องรู้จักเอาประโยชน์จากการปฏิบัติตรงนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้ได้ เพราะว่าหลายคน ที่มีโอกาสเข้ามาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในวัดวาอารามต่างๆ มาสวดมนต์อยู่บ่อยครั้งก็จริง มานั่งสมาธิเดินจงกรมภายในวัดอยู่บ่อยครั้งก็จริง แต่เมื่อไรกลับไปที่บ้านนี้เป็นต้องวุ่นวายทุกที เช่น กลับไปที่บ้านเห็นอะไรมันวางเกะกะ รกหูรกตา โทสะเกิดขึ้นที่ใจ ทั้งๆที่สิ่งของต่างๆเหล่านั้นมันไม่มีชีวิตจิตใจก็ไปโทษ ว่าสิ่งของเหล่านี้มันรกหูรกตาทำให้เราโกรธทำให้เราโมโหร้ายขึ้นมา หรือบางครั้งบางทีกลับไปที่บ้านก็ไปทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับหลานทะเลาะกับสามีภรรยาปู่ตาย่ายาย หาเรื่องทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน เห็นไหมว่าเวลาอยู่วัด สวดมนต์เจริญภาวนา มันก็สงบดีเพียงแค่ช่วงสวดมนต์ช่วงภาวนา แต่พอกลับไปเนี่ยเราไม่ได้เอาธรรมะจากการประพฤติปฏิบัติไปใช้ มันก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทางโลกก็คือความรักโลภโกรธหลงอย่างที่บอกอยู่ดี เพราะฉะนั้นปฏิบัติแล้วทำแล้วฝึกฝนแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือต้องเอาไปใช้ ให้มันเกิดประโยชน์เราจึงจะเห็นประโยชน์จากการปฏิบัติ ถ้าเรามาสวดมนต์อย่างเดียวปฏิบัติอย่างเดียวแต่ไม่เอาไปใช้ อย่างที่เคยบอกโยคีผู้ปฏิบัติไปว่าต่อให้ปฏิบัติ เป็นปีๆ เป็นสิบปี ยี่สิบปี เราก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการสวดมนต์ประพฤติปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นสาระสำคัญก็คือฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ รักษากำลังใจให้สูงเข้าไว้อยู่กับพระรัตนตรัย แล้วก็เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต อานิสงส์จากการประพฤติปฏิบัติ จึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเกิดประโยชน์กับตัวเราอย่างแท้จริง ตรงนี้ฝากเอาไว้ให้ทุกท่านเอาไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติสืบไป ตอนนี้ยังมีเวลาในการภาวนาเล็กน้อย อาตมาจะงดใช้เสียงให้ผู้ปฏิบัติธรรมกำหนดไปตามอัธยาศัย จนกว่าจะสมควรแก่เวลา